สัจจะเป็นตัวแก้ความหลงโดยตรงศรัทธาเป็นเครื่องปลื้มใจของคนทั้งหลายในโลกทำใดก็ดีถ้าบุคคลน้อมนำมาปฏิบัติแล้วย่อมนำความสุขมาให้สัจจะมีรสเลิศกว่ารสทั้งหลายในโลกมีรสชาติที่เลิศกว่ารสชาติทั้งหลายในโลกนี่ทำมันว่าไว้อย่างนั้นบุคคลดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทนักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญว่าเป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุดกริยาเจนะกริยาเทนังดัปปะเมนังปรกเมถ้าคิดจะทำแล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดไม่ใช่แค่คิดหรือไม่ใช่แค่ว่าสักแต่ว่าทำอย่างสัจจะนี่ อย่างที่เรา ตั้งสัจจะอันใดอันหนึ่งถ้าสามารถทำได้ ความปราบปลื้มปีติยินดีย่อมปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเราเรียกว่าความปราโมทย์ความเอิบอิ่มใจเมื่อความปราโมทย์ปรากฏย่อมนำเข้าไปสู่ปีติปีติย่อมนำไปสู่ความสุขความสุขย่อมนำเข้าไปสู่สมาธิสมาธิย่อมนำเข้าไปสู่ยถาภูตญาณทัสนะ คือความรู้จริง เรียกว่ามาทำให้จิตสงบได้นี่ว่าธุดงค์แต่ละข้อที่เราถือกันหรือสมาทานถือกันมันไม่ใช่แค่ว่าสักแต่ว่าทำทำเพื่อจิตใจของเราทุกคนเนี่ย เราความเย็นความเป็นสุขที่มันจะเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเป็นแค่ระเบียบสิ่งที่ทำนั้นไม่เพียงแต่รักษาข้อวัดรักษาปฏิปทาครูบาอาจารย์ บุพาจารย์ก็ลองพามาปฏิบัติมาแม้เป็นเวลาช่วงสั้นๆเราก็ยังสามารถสัมผัสได้ถึงรสอันเลิศ ถ้าเราทำได้ตามสัจจะของเราเกิดเป็นคนแล้วมันก็ต้องทำจริงฮะถ้าทำไม่จริงจะแล้วนะคุณค่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง เราเป็นนักบวชเราเป็นพระเณรเตียนทีเราเป็นพุทธบริษัทความจริงทั้งหลายนี่มันจะปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเราถ้าไม่งั้นแล้วมันก็ทำดำรงชีวิตไปอย่างว่าแล้วแต่มันจะเป็นไป บวชมาแล้วเข้ามาศึกษามาผู้ปฏิบัติแล้วฌานสมาธิไม่ปรากฏ ความรู้ความเห็นจริงไม่ปรากฏเนี่ยมันมีแต่รูปลักษณ์ภายนอก แต่ความเป็นพระจริงๆภายในมันไม่ปรากฏขึ้นเรื่องนี้เป็นหน้ากังวลเป็นหน้าห่วงมากวิตกกังวลถ้าเกิดว่าเราทุกคนตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติแล้วศาสนาจะเจริญมากเลยทีเดียวได้แต่รูปแบบแม้แต่ส่วนเรารูปแบบไม่ค่อยได้ถ้ามันเป็นอยู่อย่างนี้แล้วทีนี้นะจิตใจนะมันจะเป็นยังไงนะทีนี้ก็แล้วแต่มันจะเป็นไปในทีนี้เราไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจได้บริหารจัดการได้อย่างไม่ถูกต้องนั่นก็หมายถึงว่าอารมณ์ที่มันแตกกระสานซ่านเสร็จไป ตามอำนาจแห่งความหลงภายในจิตที่มันมีอยู่แล้วนะ ธรรมชาติของน้ำมันก็ไหลไปสู่ที่ต่ำน้ำมันจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ธรรมชาติของกิเลสภายในจิตใจของเราทุกคนมันจะชักนำจิตนี้ลงสู่สถานที่ต่ำอยู่เสมอ ถ้าเรามีความเข้มงวดอยู่บ้าง ดูแลจิตใจตัวเองให้ความสำคัญมั่นหมายจิตใจตัวเองได้นะทำไมมันจะดีไม่ได้ เมื่อตั้งสัจจะ สัจจะนี้จะเป็นตัวแก้ความหลงโดยตรงเลยทีเดียวเนี่ยแต่ก่อนเราไม่เข้มงวดเข้มงวดโดยการตั้งอกตั้งใจในการทำจริงนะเคารพตนเองนะเอาจะตั้งสัจจะให้นี่แล้ว เราก็รู้ผลมันห้ามความอยากเพราะถ้าไม่มีสัจจะแล้วความอยากเนี่ยมันจะถูกทวีความรุนแรงขึ้นตามอำนาจของกิเลส ฟังแต่ว่าตัณหา กามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาในความเป็นพระคือจิตที่มันสงบร่มเย็นมันแบบไม่ปรากฏ เราต้องฝึกฝนต้องห้ามต้องทำความเพียรให้เรียกว่าข่มกันเพราะอะไรเพราะเพื่อที่จะรู้พฤติของจิต รู้การเป็นไปเป็นมาของจิตรู้วิธีของจิตตามธรรมดาจิตเนี่ยมันมีทั้งอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายมีทั้งดีมีทั้งชั่วมีทั้งสิ่งที่มีประโยชน์และสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ถ้าเราไม่ควบคุมเราไม่ศึกษาเราไม่พิจารณานะเราจะบริหารจัดการไม่ถูกต้องเมื่อบริหารจัดการอย่างไม่ถูกต้องเพราะเราควบคุมไม่ได้เราไม่สามารถจะเลือกได้ก็เลยปล่อยจิตไปตามอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นนะแล้วความเป็นพระมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง แม้แต่รูปลักษณ์ภายนอกมันก็ไม่เกิดฉะนั้นข้อวัดปฏิบัติทุกอย่างที่พระเราศึกษามาแล้วหรือเรียนรู้มาแล้วเนี่ยเป็นเครื่อง จรรโลงจิตใจของเราให้รวมอยู่กับที่เดิมมาคือปัจจุบันนะเนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราไม่แตกกระสานสร้างเสร็จออกไปข้างนอกมากเกินไปจึงเรียกว่าเคารพในข้อปฏิบัติถ้าเรามุ่งหน้าต่อมรรคผลนิพพานหรือมุ่งหน้าต่อการแก้ไขจิตใจตัวเองนะโดยอย่างที่ไม่ลดละเนี่ยทำไมมันจะดีไม่ได้ทำเดี๋ยวนี้ปรากฏขึ้นเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้สำเร็จผลเดี๋ยวนี้รีบทำความภาคความเพียรปล่อยจิตไปปล่อยใจไปตามกันเวลานั้นไม่เข้าท่าเนี่ยสิ่งล่อลวงต่างๆเหล่านี้มีเต็มไปหมดถ้าเราให้ความสนใจในการ บำเพ็ญภาวนาสักครึ่งหนึ่งของการปล่อยใจนะเหมือนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ไปนานแล้วนี่เรียกว่าคุณค่าของความเป็นคนนะมันเกิดอยู่ที่การทำความภาคความเพียรภายในจิตใจเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา มาบวชแล้วมาอยู่แล้วไม่ศึกษาปฏิบัติในเรื่องนี้นะทีนี้มันก็เป็นคนธรรมดาทั่วๆไป ปะปนกันดีชั่วสุขทุกข์รักชอบเกลียดชังอยู่ร่ำไป อำนาจจิตมัน ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือบริหารจัดการให้อย่างถูกต้องจนนี้ว่าไม่รู้ว่าอันไหนมีประโยชน์ไหนไม่มีประโยชน์นะอันไหนที่มีประโยชน์อันไหนที่ไม่มีประโยชน์นะในตัวจิตเนี่ยมันไม่รู้ก็มาศึกษาเพื่อจะเรียนรู้เพื่อที่จะบังคับมัน ในที่มันไม่ดีไม่ตามไปไม่ดำริไม่ตึกไม่ตามไป อันนี้ประโยชน์อารมณ์ที่มันเกียจค้านมารยาสาไถไม่ไป ทำให้จิตเราอ่อนแอท้อแท้มีความเข้มแข็งมีความเด็ดเดี่ยวที่จะควบคุมตัวเองนะรับรองได้ว่าความปราโมทย์คือความเบิกบานความอิ่มใจความปีติความสุขสมาธิ มันย่อมปรากฏขึ้นนี่เราไม่จี้ลงไปที่จิต ปล่อยให้อยู่ข้างนอกอย่างนี้เสียพระไปเลยเสียคนไปเลยหาค่าหาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้แต่ว่าสัจจะนี่เป็นตัวแก้ไขความหลงโดยตรงศรัทธาเป็นเครื่องปลื้มใจของคนทั้งหลายในโลกทำอะไรก็ดีถ้าน้อมนำมาเพื่อปฏิบัติแล้วย่อมนำความสุขมาให้ สัจจะมีรสชาติอันเลิศกว่ารสชาติทั้งหลายในโลกบุคคลที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญว่าเป็นบุคคลที่มีชีวิตที่ประเสริฐที่สุด